ก็สำหรับแผนงานของ Honda Motorsport ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ เราก็จะเป็นการยกระดับศักยภาพของทีมทั้งทีมอย่างเป็นระบบนะคะ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายทั้ง Race to the Dream แล้วก็ Race to the Champion นะคะ โดยยืนอยู่บน สาม องค์ประกอบสำคัญก็คือ Man Machine แล้วก็ Mechanic นะคะ To the Dream ที่เป็นในสายของการแข่งขันเพื่อมุ่งสู่ MotoGP ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งจะเป็น Race Machine ในการพัฒนาทั้งหมดเนี่ย เรามี พี่ก้องสมเกียรติจันทรานะคะ ในรุ่นของ โมโต ทู เป็นปีที่สี่นะคะ ปีที่แล้วพี่ก้องสร้างผลงาน top สุดก็คือได้อันดับ ห้า ที่สนามออสเตรียนะคะ ปีนี้พี่ก้องก็ตั้งเป้าว่าอยากจะได้แบบนี้อีกนะ ขอแบบนี้ทุกสนามแล้วก็ให้ติด top สิบ คะแนนสะสมนะคะ นี่คือเป้าหมายของทาง โมโต ทู ส่วนรองลงมาก็จะเป็นรายการของ ซี อี วี โมโต ทรี กับ MotoGP Red Bull Rookie นะคะ ตรงนี้ก้องทัชกรก็จะรับหน้าที่ตรงรายการนี้อยู่ ก้องก็เหมือนกันค่ะ ปีที่แล้วไปขึ้นโพเดียมมา สี่ ครั้งด้วยกันของ MotoGP Rookie Cup นะคะ แล้วก็ปีนี้ก็เลยมุ่งหวังว่าอยากจะยืนเป็นแชมป์ละ แค่โพเดียมไม่พอนะคะ อยากจะคว้าแชมป์ให้ได้ รวมทั้งติด top ห้า แล้วก็มีคะแนนสะสมอยู่ใน top สิบ ของรายการของ ซี อี วี โมโต ทรี ด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายของ สอง นักแข่งที่อยู่ในระดับโลกนะคะ ส่วนรุ่นเล็กรุ่นน้องเนี่ย Idemitsu Asia Talent Cup เราก็ได้รับการคัดเลือกจากทางดอน่านะคะ นักแข่งเรา สาม คนจากรายการ Thailand Talent Cup ได้ลงแข่งในปีนี้ ทั้งหยกธนกร แล้วก็เข้ากล้องจากกรีพัฒน์แล้วก็น้องมิกธนัทละอองปลิวนะคะ สาม คนจะลงแข่งขันในรายการของ Asia Talent Cup ก็อยากยืนโพเดียมเหมือนกันนะคะ ทั้ง สาม คนก็มุ่งมุ่งหมายมุ่งเป้าอย่างชัดเจนค่ะ
จะบอกเป้าหมายนะครับ เรายังมีพิเศษไปจากนั้นก็คือ แมนที่บอกที่ทั่วถึงจำนวนคนนี่นะครับ เราจะใช้คนที่เป็นคนไทยล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีการจะใช้ไอ้ ทางคนต่างชาติเข้ามา มาในการที่จะมาพัฒนารถ เราจะใช้คนไทยล้วนๆนี่นะครับ โดยใช้โน้ตฮาวที่เราได้เรียนรู้มาจากทุกๆสนามที่ผ่านมานี่นะครับ จากทั้งกล้องที่บอกทั้งกล้องที่บอกนะครับ มาทำการพัฒนาทีม Honda Racing Thailand ให้ไปพร้อมๆกันหมดก็คือทุกอย่างเป็นไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นจะต่างต่างกว่าทีมแข่งขันคนอื่นนะครับ ที่ผมขอเสริมขึ้นมานะครับผม